สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ น้องโนล่า น่ารักอารมณ์ดีมาก เจนี่จัดทริปพาลูกเที่ยวทะเล เรียบง่ายแต่ก็อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ กับสามีมิกกี้ นนท์ และลูกสาวสุดที่รัก น้องโนล่า โซ่ทองคล้องใจของทั้งคู่ นี่ขนาดลูกสาวไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ แต่เอาใจพี่ๆกลายเป็นหนูน้อยขวัญใจโซเชียลเหมือนกัน ซึ่งล่าสุดก็เห็นเจนนี่ยกครอบครัวไปเที่ยวทะเล จังหวัดพังงา ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ ก็เลยมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวให้เห็นด้วย ทั้งเจนนี่ที่ลงรูปคู่น้องโนล่า ที่ตอนนี้เจ้าตัวจ้ำม่ำน่ารักมาก พร้อมกับแคปชั่นของแม่ที่เขียนว่า My Sunshine และคุณพ่ออย่างมิกกี้ที่ลงคลิปที่กำลังออกกำลังกาย และมีน้องโนล่ามานั่งให้กำลังใจพ่อ ทั้งปรบมือทั้งยิ้มหัวเราะ ช่างน่ารักอารมณ์ดีมากๆลูก แบบนี้คุณพ่อมีแรงฟิตหุ่นได้นานเลย ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้ครอบครัวของเจนนี่และมิกกี้ นนท์ มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ